หยาบอยู่นักห้องนักแสดงเพื่อแต่งตัวสมัยคือยังนี่
สบายจังได
นุ่งเสียกล้ามไหม
วัยรุ่น
ถอดไม่ปั๊บอ้าวกรีดกันเลยพวกเรา
มีผู้เดียว
คนเป็นร้อยเป็นพัน มันมีเสียงตอบรับเสียงผู้เดียวนึงวันนี้แม่กรีดดังๆกันนิดหน่อยได้ไหม <laughs> แค่นี้ก็ภูมิใจอะ นานๆพี่หนิงจึงมีโอกาสมาไง
โอ้ยกูสิหักพี่หนิงบอกให้
น้องๆคงสบายกันทุกคนแล้วนะ <laughs> ตามสบายทานข้าวกันมาหรือยัง
ยัง
ยังมาที่แตกมาก่อน
โอ้ย
ว่ามันสีเลี้ยงเขาเจ้าเว้ย
ว่าแบบกันเองคอยพี่น้องอยู่ได้ยิ้มกินเต็มนักแสดงบ่ได้กินพ่อค่ำก็อยู่ได้เห็นรอยยิ้มพี่น้องซื่นอกซื่นใจตัว
ความหวังดี
พี่หนิงเดไม่ลงไปเห็นหยังสั
พี่น้องบนห้องนั้นมันจะมวน
เอ้าเสียเงินยังได้ห้องซอยพี่หนิงอยู่บ่
พี่หนิงก็ต้องการอารมณ์รวมการแสดงคือกัน
โอ้ยนึกว่าเสียเงินได้ฟังพี่หนิงอย่างเดียว
วายมาเบิ่งดนตรีก็ที่มานั่งโศกนั่งเศร้าเห็นแต่คนเป็นโรคตับล่อมือตายซะเลย เมื่อเวลาผู้เบิ่งให้กำลังใจนักแสดงมีกำลังใจร้องเพลงใส่อารมณ์ถือไม้ยางห้องเป็นกันเองก็พี่ก็ลองทำข้าวกันไป
ไม่ลงไปน้ำอยู่บ่
มันมาไปก็ใส่ไม้ร้อยตัว
ร้อยจังได๋
ตัวน้อยๆตัวครอบของมันนี่ ตาเรามองจังตาตาเราค่อยทานมองกันอยู่นานเธอแต่ลังตาดูเธอจะงามนักวันเข้าไปทายทักใจมันรักเธอเข้าแล้ว
โอ้ยเจ้าเป็นยังไง
เต้น
โอ้ย
เอาเกือบออกโลดบ่
โอ้ยมาแล้วหูมาแล้ว
หาอยู่หากินสำลักเกือบดิตี
มันเป็นลักถอดออกย่านเลือดบ่เดินนึกไว้มันซัก
ซักจะได้ผู้นึงเต้นน่ะ
เอาเต้นซะบ่เนี่ย
ลีลาการแสดงออกแต่ละคนเบิ่งกันนี่สเต็ปการเต้นของหนิงน่ะเนี่ย
ตกใจเว้ย
นี่แหละคู่แข่งไม่เคยแจ็คสันน่ะ
คือวางสั่น
โดดขึ้นตั้งตีละกาเสียวจักรอบเสียวที่ลงหอดินนั่น
อ๋อ
ไม่เคยมาถือชิงไข่พิษอากาศเจอหนิงนี่ตัว
ที่
เปียงยางมันกลับเมื่อบ้านก็เจอหนิงนี่แล้ว
อ๋อย่านเจ้า
ยิ้มพลาสติกบน
ยิมนาสติก เอาไหมสัตว์เอาไหม
คือบ่เต้นได้
บ่มีอารมณ์
ใส่อารมณ์อยู่บ่
ยามเฮาสิตั้งใจเต้นมาหามไว้
หามไว้
ยามเฮาเลิกล่มสั่ง
สั่งเลย
มันบ่มาร้านก๋วยเตี๋ยวเด้นี่ คันแมนก็แมนมาสั่งยามเขาปิดร้านไว้
โอ้ เต้นก็เต้นแห้งโพดเบิ่งผมเพิ่นพุ่นน่ะ
เสียอารมณ์
พี่หนิงผมตกพี่หนิง
บ่มักนิสัยซุ่ม
ผมเจ้าตกไอ้ ผมเจ้าตก
เอาก้มหาละบาดนี่เอา แม่นก้มหาหยังเนาะบาดนี่ เอาเกียร์พร้อมไว้บาดนี้เอา
เจ้าเคลียร์หาหยังไง
เอาจ้อยว่าผมข่อยตกว่าซั่น
เอา
โอ้ยภาคเหยียบยางไม่หือ
เออ
มันบ่แม่นตกลงพื้น
ได้ล่ะ
ตกแต่แสะอยู่รอตานั่นน่ะ
ส่งผมตกเข้ามาสันได้เย็นนี่
โอ้นี่ว่ะ
เออ
เออ
โอ้ย สายลูกลั่งเอ้ย
มันหยังอะสายลาดยาง
มันบ่แม่นทรงผมตก
มันหยังสนะ
ติ๊ก
คือว้าย โอ้ยเบิ่งปากเพิ่นละเตือยออกปานติ๊กอีหลี
หาผ้ามามัดหัวบางเลยคือสิคืออยู่ในหนังศิลามณีตะกี้แต่ว่า
เจ้ากาวิน
พูดล่ะ มันบ่แม่นดอกติ๊กหยังมันสิตาหิบแท้
ติ๊กนิ้งหน่อง
บ่มีดอกเขามีแต่ติ๊กซิโร่
นั่นเขานี่เล่าเว้ย
บ่ขึ้นขึ้นยังไงหมู่เพิ่น
อิจฉาเขา
บ่อิจฉาดอก
มันอยากได้คือเขา
บ่อยากได้ดอกแนวนี่
แต่เบิ่งเสียไหน
บ่ข่อยเอาลงแล้วบ่มีบทเบิ่งดอกถ้าเจ้ายังไปไกลได้ผมนั่น
ผมมันอยู่หัวนี่แล้วมันบ่ไปหอดแปดริ้วหรอก
มาเราขึ้นหั่นโอ้ย เอา สิแท่งโพดอันนั้นมันยังบ่ขึ้นเบิ่ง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 สิหวีให้
หวีให้เพิ่นแน่อุปาทหวีแม่ โคตรพ่อโคตรแม่หวีมาแต่ทางไหนก็รอด เขียวว่าเป็นเขียวคาด
ยังบ่ทันแล้วเลย
เอายังมีอยู่บ่
ร้องเพลงจบปั๊บมือกีตาร์โดดมาหนาวิธีมาสโลกีตาร์อยู่โอ้โห
เออ สโล เออ
มือคีย์บอร์ดก็อุ้มมันสโล
โง่สโลคีย์บอร์ดมือกลองก็หอบมาสโลเลย
หอบมันสิหอบมาไว้แล้วมันหลายหน่วยอ่ะ
บ่ได้บ่
มันก็นั่งตีอยู่หม่องเก่ามันน่ะนะโป๊ะถุงโป๊ะผู้เบิ่งสังหยาบหยาบจักดอกไม้จักพวงมาลัยเดไม้กันหอมแก้มกันเขาต้องกันโอ้ยจับมือซื่อๆก็ดีใจถอดเสียโยนลงไปก็ยากกันให้ร้องมึง
เออ หยาบหยาบ เออ เฮ้ยเพิ่นบ่เอาดอกของเจ้า7 มื้อแล้วบ่ซัก
บ่หาบอกเลยทุย
จักมือสั่น
12 มือมันต่อ
ก็ผู้ล่ะอู้
ยัง
ยากซ่าผู้ล้นห้องเพ่งก็ได้
เฮฟวี่
เฮฟวี่เฮฟวี่พูดผู้บ่เหือบ่แห้งแน่ห้องได้เครื่องเพ่งเท่านั้นเป็นลมล่ะ
ใจมักสยังเต้นบ่ได้ก็จับขั้นหัวตอดเงาคือกระป๋อมนี่เขาเรียก
สมัยข่อยเป็นเบาบ่ได้ห้องยากปานนี้ดอก
นั่งพระเพียบห้องเอาที
บ่น่ะเพ่งแท้เดิม
นั่งรถเข็น
รถเข็นน่ะไผวันตัว
คุกเข่า
คุกเข้ากราบพระ
เอา
โอ้ย ยืนใส่เสื้อนอกผูกเนคไทจังซี่แหล้วการแต่งกายสุภาพเป็นการให้เกียรติผู้เบิ่งยังว่าเอาอีหลีนี่แหล้ว
อ๋อ
นักเต้นก็บ่มีได้สมัยนั้นไฟก็บ่แจ้งปานนี้เอาอีหลี
เออ
อักขระฉันทลักษณ์ภาษาไทยของห้องนี่โอ้ยรักษาได้เป็นอย่างดี
อืม
เนื้อเรื่องเนื้อหานี่อารมณ์เพลงนี่โอ้ยผู้เบิ่งนั่งเป็นระเบียบเรียบร้อย
อืม
บางเทื่อคล้อยตามอารมณ์เพลงว่าเป็นอยู่เหตุการณ์เดียวกัน
อืม
โศกน้ำกันไห้น้ำกันก็มี
โคศกไปอยากเปิดเพลงเล็กก็ไปซื้อแผ่นเสียงมาเปิดเองแต่ก็ต้องยอมรับว่าเท่านี้เสียงดีมาตั้งแต่น้อยจนเท่านี้
อัน มันจะได้ก็ละเดียวนี่
เอามันก็จึงเปลี่ยนหน้าได้ไว้เถอะวะ
บ่ได้เปลี่ยนข่อยอยู่พี่คนละอัน
โอ้สองอันเลยบัด
เจ้าเฮ็ดแนวนี้ดอกเวลาซื่อๆอยู่
สองอันละบาทนี่ ห่วย เอาละเด้อบาทนี่
แย่เว้ย